ก็โอเคนะผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติทางการเมือง พอเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วพอมีทริปหรือพอเป็นรองประธานสภาแล้วจะจัดทริปเนี่ยมันก็
ก็ถูกตรวจสอบอ่ะ
เป็นอย่างนี้แหละนะฮะ
ค่ะ
ผมว่ามันผิดปกติอยู่นะ เพราะว่ามันไปกระทบต่อการทำงานหลาย ๆ เรื่องเหมือนกัน เช่น อย่างเช่นคุณแยม
ค่ะ
ฐาปนีไปเนี่ยตกลงต้องออกเงินเองหรือไม่ออกเงินเอง
ไปใช่
อ๋อ
อันเนี้ยมันพยายามสร้างทำให้เห็นว่ามันต้องประหยัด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 เข้าไว้ แล้วมันแปลว่าอะไรแปลว่าต่อไปเนี่ยจะไปคณะไหนก็ตามที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยจะไม่สามารถเอานักข่าวไปได้
ครับ
หรือเอานักข่าวไปก็ลำบากแล้วนักข่าวต้องออกเอง
ค่ะ
ผลก็คือว่าคุณจะไม่มีภาพต่างประเทศในการ back up รัฐบาล
ใช่คุณโชติพูดถูกคือว่ามัวแต่หมกมุ่นกับความประหยัดแต่บังเอิญที่ผ่านมาในช่วงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็โดนจับผิดมาเยอะไงมันก็เลยเหมือนกับว่าคนก็ต้องการเปรียบเทียบให้เห็นเหมือนกันว่าเดี๋ยวก็จะพยายามจับผิดคุณเศรษฐาเช่นเดียวกัน
ซึ่ง ใช่งั้นก็แปลว่าที่ผ่านมาประยุทธ์ไปเพราะกลัวโดนจับผิดเหรอ
คือ
ไม่ก็มันมีคนรอจับผิดเยอะ
คือแบบคือพอเราจับผิดเยอะเนี่ยไม่ทำงานดีกว่า ไม่คืออันนี้ผมจะทำให้เห็นไงให้อาจารย์สมชัยก็ตามที่เป็นตัวหลักในการจับผิดเนี่ยให้เห็นว่าพอคุณไม่มีต่างประเทศในการ back up เนี่ยรัฐบาลมันจะงอนแง่นมากรัฐประหารมันมีความชอบธรรมได้เสมอ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยมันจำเป็นที่ต้องเอาผลงานที่มีกับนานาชาติกับประชาคมโลกมา back up ตัวเองตอนนี้เห็นไหมว่าการมัวแต่มุ่งจับผิดแบบนี้เนี่ยมันทำให้การทำงานไม่คล่องตัวมันมีรัฐบาลที่ไหนไม่มีทีมงาน
ฮะ อืมอืม
ไม่ใช่กกต.นะฮะเขาเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม อ่า
คุยกันแค่เรื่อง SDG อ่ะกี่เรื่องเข้าไปแล้วคุยกันเรื่องธุรกิจเนี่ย
อ่า ครับ
EV ก็ไม่เหมือนกับกองทุนจัดการการเงินระหว่างประเทศมันไม่คนละแบบกันมันต้องมีที่ปรึกษาเฉพาะกิจการคำถามก็คือว่าพอมันไปตั้งคำถามเยอะๆโอเคมันเป็นสิทธิวิจารณ์แต่สิทธิวิจารณ์แบบนี้มันจะนำผลกระทบอะไรผมก็จะชี้ให้ดูว่ามันจะทำให้เขาไม่สามารถทำดำเนินงานได้อย่างคล่องตัวเขาจะไม่มีประชาคมโลกในการ
อ่า อืม
back up เขา
ค่ะ
สร้างความชอบธรรมให้กับเขาในการยันกับ
ครับ ครับ
การเมืองแบบอำนาจนิยมในประเทศไทย
ก็
การเดินทางไปประชุมสหประชาชาติที่อเมริกาของคุณเศรษฐาทวีสินและคณะประมาณ 50 คนนะคะก็ยอมรับว่าถูกตรวจสอบเยอะพอสมควรนะคะเพราะว่าการบินไทยเนี่ยเสนอ แพ็กเกจมาเนี่ยประมาณ 30 ล้านบาทแต่เขาบอกว่าถูกกว่าที่กองทัพอากาศเสนอเรื่องนี้ก็ทำให้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะคุณชัยวัชรงค์เนี่ยนะคะบอกว่าเสียดายค่ะที่ความตั้งใจของนายกรัฐมนตรีในการเดินทางมาปฏิบัติภารกิจครั้งแรกที่นิวยอร์กเนี่ยถูกด้อยค่าและถูกจับผิดจนทำให้เกิดความเข้าใจผิดตลอดเวลานะคะคือการเดินทางมาประชุมสหประชาชาติครั้งนี้นะคะก็นอกจากเรื่องของเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติแล้วเนี่ยนายกยังจะเป็นเจ้าภาพการประชุมในกรอบของอาเซียนโดยนายกจะแสดงวิสัยทัศน์เรื่องนี้นะคะและก็จะกล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกด้วยแล้วก็ช่วงเย็นวันที่ 19 กันยายนนายกจะเข้าร่วมงานเลี้ยงรับรองซึ่งประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐจัดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เข้าร่วมประชุมค่ะ
ครับแล้วนอกเหนือไปจากนั้นนอกเหนือจากภาคการเมืองเนี่ยภาคธุรกิจที่จะได้เจอนอกเหนือจาก BlackRock ก็จะมี ของ Citibank นะฮะ Goldman Sachs
ค่ะ อืม
SpaceX นะ Tesla JP Morgan Estee Lauder แล้วก็ Microsoft บริษัทเหล่านี้ โฆษกประจำสำนักนายกบอกว่าเมื่อรวมกันแล้วมีเม็ดเงินลงทุนนับพันล้านบาท อย่างน้อยซึ่งถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญในเรื่องของเศรษฐกิจและการเงินการลงทุน
ค่ะ
แล้วนายกยังพบปะหารือกับทีมประเทศไทยที่มีทูตพาณิชย์
อืม
และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อหารือเรื่องการสร้างโอกาสการค้าการลงทุนในประเทศไทยเพื่อให้ทิศทางว่าประเทศไทยจะไป ข้างหน้าอย่างไรทางเศรษฐกิจนะฮะ
ค่ะ
คุณชัยบอกว่ากิจกรรมทั้งหมดอัดแน่นเพียง3วันกว่าเท่านั้นแต่ยังมีการจับผิดถึงภารกิจของท่านทั้งที่มีภารกิจแน่นจนถึง
อืม
22 นาฬิกาของวันที่ 22 แต่ทำไมกลับถึงไทยวันที่
ค่ะ
24แล้วก็จะกลับถึงไทยวันที่ 10 ซึ่งชี้แจงว่าเวลาไทยก็เร็วกว่าเวลาในนิวยอร์ก 11 ชั่วโมงดังนั้นเมื่อออกเดินทางจากนิวยอร์กในเวลา 22 นาฬิกาวันที่ 22 ซึ่งในประเทศไทยเป็นเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 23 การเดินทางกลับใช้เวลา 20 ชั่วโมงดังนั้นนายกจะต้องเดินทางถึงไทยเวลา 8.40 ของวันที่ 24 แปลว่าได้เอาเวลาไปตามจับผิดจึงเป็นความเท็จทั้งหมดผมไม่เข้าใจ
มันมีประเด็นที่โฆษกพยายามชี้แจงอยู่มั้ง
ฮะ ก็
แต่ว่ามันมีดราม่าเรื่องนี้ซึ่งผมก็ตามอยู่บ้างแต่
คือ
ค่ะ
ว่ามันมี
ทุกเม็ดทุกเม็ดอยู่
คือในระยะหลังในช่วง2-3 วันที่ผ่านมามันมีดราม่าสองทริป
ใช่
ก็คือ กองเชียร์ของแต่ละฝ่ายพยายามมองไปที่ทริปของรองประธานสภา
อืม ค่ะ
และเสร็จแล้วกองเชียร์ซึ่งจะมองไปที่ทริปของ คุณเศรษฐาเนี่ยเขาก็เอาทริป2ทริปนี้มาเปรียบเทียบกันซึ่งก็เป็นมุมวิเคราะห์ซึ่งก็ให้อรรถรสทางการเมืองได้ในระดับหนึ่ง
อืม
นะถ้าไม่ต้องการที่จะสนใจว่าตกลงแล้วที่เดินทางไปเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ฮะ
ค่ะ
ก็โอเคนะผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติทางการเมือง พอเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วพอมีทริปหรือพอเป็นรองประธานสภาแล้วจะจัดทริปเนี่ยมันก็
ก็ถูกตรวจสอบอ่ะ
เป็นอย่างนี้แหละนะฮะ
อืม ค่ะ
ผมว่ามันผิดปกติอยู่นะเพราะว่ามันไปกระทบต่อการทำงานหลายๆเรื่องเหมือนกันเช่น
อืม
อย่างเช่นคุณแยม
ค่ะ
ถาปณีไปเนี่ยตกลงต้องออกเงินเองหรือไม่ออกเงินเอง
เออไปใช่
อ๋อ
อันเนี้ยมันพยายามสร้างทำให้เห็นว่ามันต้องประหยัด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 เข้าไว้
อืม อืม
แล้วมันแปลว่าอะไรแปลว่าต่อไปเนี่ยจะไปคณะไหนก็ตามที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยจะไม่สามารถเอานักข่าวไปได้
ครับ
หรือเอานักข่าวไปก็ลำบากแล้วนักข่าวต้องออกเอง
อืม ค่ะ
ผลก็คือว่าคุณจะไม่มีภาพต่างประเทศในการ back up รัฐบาล
ใช่คุณโชติพูดถูกคือว่ามัวแต่หมกมุ่นกับความประหยัดแต่บังเอิญที่ผ่านมาในช่วงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็โดนจับผิดมาเยอะไงมันก็เลยเหมือนกับว่าคนก็ต้องการเปรียบเทียบให้เห็นเหมือนกันว่าเดี๋ยวก็จะพยายามจับผิดคุณเศรษฐาเช่นเดียวกัน
ซึ่ง ใช่งั้นก็แปลว่าที่ผ่านมาประยุทธ์ไปเพราะกลัวโดนจับผิดเหรอ
คือ
ไม่ก็มันมีคนรอจับผิดเยอะ
คือแบบคือพอเราจับผิดเยอะเนี่ยไม่ทำงานดีกว่า ไม่คืออันนี้ผมจะทำให้เห็นไงให้อาจารย์สมชัยก็ตามที่เป็นตัวหลักในการจับผิดเนี่ยให้เห็นว่าพอคุณไม่มีต่างประเทศในการ back up เนี่ยรัฐบาลมันจะงอนแง่นมากรัฐประหารมันมีความชอบธรรมได้เสมอ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยมันจำเป็นที่ต้องเอาผลงานที่มีกับนานาชาติกับประชาคมโลกมา back up ตัวเอง
อืม
ฮะ
ตอนเนี้ยเห็นไหมว่า การมัวแต่มุ่งจับผิดแบบนี้เนี่ยมันทำให้การทำงานไม่คล่องตัวมันมีรัฐบาลที่ไหนไม่มีทีมงาน
อืมอืม
ไม่ใช่กกต.นะฮะเขาเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม อ่า
คุยกันแค่เรื่อง SDG อ่ะกี่เรื่องเข้าไปแล้วคุยกันเรื่องธุรกิจเนี่ย
อ่า ครับ
EV ก็ไม่เหมือนกับกองทุนจัดการการเงินระหว่างประเทศมันไม่คนละแบบกันมันต้องมีที่ปรึกษาเฉพาะกิจการคำถามก็คือว่าพอมันไปตั้งคำถามเยอะๆโอเคมันเป็นสิทธิวิจารณ์แต่สิทธิวิจารณ์แบบนี้มันจะนำผลกระทบอะไรผมก็จะชี้ให้ดูว่ามันจะทำให้เขาไม่สามารถทำดำเนินงานได้อย่างคล่องตัว
อ่า อืม
เขาจะไม่มีประชาคมโลกในการ back up เขา
ค่ะ
สร้างความชอบธรรมให้กับเขาในการยันกับ
ครับ ครับ
การเมืองแบบอำนาจนิยมในประเทศไทย
ก็ คือคุณชดมองว่ามันเป็นไปได้เหมือนกันว่า สื่อสารมวลชนและคนซึ่งรอจับผิดอยู่เนี่ยenjoy content ตรงนี้ แต่ว่าประชาชนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้สนใจเท่าที่สื่อสารมวลชนไปคิด
ฮะ
อืม
ก็คือนำเสนอไปเพราะว่าทุกคนนำเสนออยู่
ค่ะ
แต่เอาจริงแล้วบางทีคนอาจจะสนใจเนื้อหามากกว่าก็ได้ใช่ไหมคือมันเป็นประโยชน์มากกว่า
ก็ใช่แต่ว่าคือลักษณะแบบนี้มันไปกีดกันด้วยไงเช่นนายกจนๆเนี่ยนะไม่มีปัญญาที่จะหาทีมงานออกเงินเองอ่ะ
อืมอืม
อืมอืม
เข้าใจเข้าใจ
ก็แปลว่าเป็นนายกไม่ได้
เข้าใจเข้าใจแต่ว่า
ค่ะ
เมืองไทยเราจะ อยู่ในโลกซึ่งจะจับผิดกันเรื่องแบบนี้นะมันจะชอบเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ
คือ สองทริปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทริปของนายกหรือทริปของรองประธานคนที่หนึ่งเนี่ยนะคะทำให้ย้อนกลับไปนึกถึงการตรวจสอบทริปของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ไปฮาวายเมื่อปี60
ใช่ใช่ที่ มีคาเวียร์ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็นี่แต่ว่า
เออใช่
แต่เอาจริงๆผมเชื่อว่า
ไม่คือผมไม่ได้บอกว่าไม่ควรทำถูกต้องนะแต่ควรจะต้องยอมรับสักทีว่ามันต้องมีระเบียบอะไรบางอย่างที่หลวมๆให้ฝ่ายบริหารเขามีความคล่องตัว
ฮะ แต่ผมแยกแยะระหว่างประชาชนโดยทั่วไปที่เขาติดตามข่าวนะคือหมายความว่าในกรณีที่มีการจับผิดไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์หรือรัฐบาลคุณเศรษฐาผมคิดว่าประชาชนโดยทั่วไปเขารู้ ว่าคนซึ่งต้องการวิจารณ์เนี่ย
อืม
ก็จะรอวิจารณ์อยู่ ส่วนเนื้อหาเนี่ยผมคิดว่าเขาก็ รอชมต่อเหมือนกัน
ค่ะ
คือเหมือนว่าผมว่าประชาชนเขาแยกแยะ ถึงแม้ว่าฝ่ายจับผิดเขาก็จับผิดตามสไตล์และหน้าที่อ่ะ
อืม
แต่ว่าคนก็แยกแยะ
เมื่อคราวพลเอก เมื่อคราวพลเอกประวิตรนะคะมีการร้องเรื่องปปชด้วยนะแต่ปปชไม่รับเขาบอกว่าไม่พบว่าผิดระเบียบ
อ่า ฮะ ครับครับเอาจริงๆสมัยที่พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรเป็นใหญ่เนี่ยบางเรื่องเนี่ยมันก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เยอะเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นเพราะว่าจริงๆหลายคนไม่
ค่ะ
happy กับที่มาไง
อืม
พอไม่ happy มองว่าที่มาไม่มีความชอบธรรมอ่ะพอทำอะไรมันก็ผิดไปหมดได้ไง
ค่ะ
แน่นอนอันนั้น
มันก็มีอารมณ์แบบนั้นตอนนี้
ก็ทำให้เขามัน bias กันมาตั้งแต่ต้นใช่ไหมต้นทุนคุณแย่มาตั้งแต่ต้น
ใช่ ซึ่งรอบนี้เขาคล้ายๆกันในมุมหนึ่ง
ใช่
อืม
ก็คือถ้าคุณไม่ happy กับการก่อตั้งรัฐบาลตั้งแต่แรกคุณก็คงจะนั่ง ดูรายละเอียดมากเป็นพิเศษด้วย
ค่ะ
คือไม่ใช่แต่คือคุณปื้มมันคือผมหงุดหงิดเนี่ยคือมันรู้สึกว่ามันใช้งบประมาณเป็นตัวตั้งลืมไปว่าภารกิจมัน
ถูก ไม่แต่เรื่องนี้เราคุยมานานแล้วไอ้เรื่องที่ว่าเวลาแม้กระทั่งเวลาประมูลเนี่ยเดี๋ยวจะประมูลของแจกแล็ปท็อปแจกเด็กก็ต้องเอาให้มันถูกที่สุดเท่าที่ถูกได้อะไรเงี้ย
อืม
มันอยู่ใน mentality แบบเดิม
ฮะ
แต่ว่า
ค่ะ
ซึ่งผมพูดอย่างนี้ผมก็ปกป้องก้าวไกลนะที่เขาเดินทางไปสิงคโปร์ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่เห็นแปลกเลย
ก็คือมานั่งโดนหาเรื่องได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะทำอะไร
อีกคนหนึ่งนะที่ต้องออกมาชี้แจงทริปการเดินทางไปประชุมที่สหรัฐอเมริกาของนายกรัฐมนตรีก็คือคุณณัฐริยาทวีวงศ์รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหารนะคะก็ชี้แจงประเด็นการเช่าเหมาลำเครื่องบินการบินไทยไปประชุมที่สหรัฐนะคะก็บอกว่ามัน ต้องชี้แจงให้ชัดเจนไม่ให้เกิดข้อถกเถียงในสังคมในประเด็นต่างๆต่อไปนี้ประเด็นแรกก็คือเรื่องของระบบการรักษาความปลอดภัยนะคะเขาบอกว่านายกเป็นแขกของผู้นำสหรัฐจึงมีหน่วยงาน Secret Service นะคะจาก Homeland Security ปฏิบัติหน้าที่คุ้มกันนะคะแล้วก็ประเด็นที่ 2 ค่าใช้จ่ายในการเหมาลำเนี่ยเป็นไปตามพรบการจัดซื้อจัดจ้างทุกขั้นตอนโปร่งใสประเด็นที่ 3 เกี่ยวกับผู้โดยสารที่เป็นผู้ใกล้ชิดนะคะ ทางคุณณัฐริยาชี้แจงว่าลูกสาวของนายกรัฐมนตรีที่เดินทางร่วมคณะไปด้วยชำระเงินตามหลักการใช้เงินส่วนตัวในการเดินทางครั้งนี้นะคะโดยที่ภริยาของนายกรัฐมนตรีนั้นได้รับเชิญเพื่อดูแล งานด้านการจัดการดูแลผู้สูงอายุและความเป็นอยู่ของชุมชนไทยค่ะ
ครับก็ประมาณนี้ก็ หลังจากนี้ก็รอดูเนื้อหาของการประชุมว่าผลออกมาจะเป็นเช่นไร
ค่ะ
นะครับประมาณนี้ผมตื่นเต้นกับตกลงมันจะมีฉากที่ได้ shake hand กับอีลอนมัสก์ใช่ไหมฮะเพราะว่าเขาเป็น
ไม่เขาจะเป็น conference นะ
อ๋อเหรอฮะ
กับอีลอนมัสก์เป็น conference เขาแจ้งไว้แล้ว
โอ้มันเป็นเขาเป็นบุคคลสำคัญแห่งยุคนะ
ค่ะ
ใช่ไม่
เขากำลังจะบังคับให้เราเนี่ยจ่ายค่าสมาชิก Twitter <laughs> นี่คือล่าสุดไอเดียของอีลอนมัสก์
ใช่ แล้วเทสลาก็เย้ายวนใจเหลือเกินน่าซื้อมากอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับแต่ก็นะเดี๋ยวรอดูฮะคุณเศรษฐานี่เป็นทริปแรกไปในต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วก็
ถือว่ารับน้องแล้วกันถือว่ารับน้องกัน
กลับมา
คือคุณเศรษฐานี่เพิ่งทำงาน 11 กันยาแถลงนโยบายนะแต่ดิฉันรู้สึกว่าถูกตรวจสอบเหมือนทำงานมาสักปีเลยอะ
เพราะว่าขั้วการเมืองและความขัดแย้งในหลายๆเรื่องเนี่ย มันเกิด realignment ก็จริงแต่ความรู้สึกที่ไม่เอากันแล้วเนี่ยมันมีที่แรง
มันมีมาตั้งแต่ต้นแล้ว
ไม่ได้น้อยกว่าในอดีตเพราะฉะนั้นก็คงจะตรวจสอบกันอย่างแรงไปเรื่อยๆคุณตุพร